ราชาวิญญาณจงเปิดใช้งานปืนใหญ่ ข้าอยากเห็นพลังของอาวุธความร้อนนี้ ไม่มีปัญหา เตรียมปืนใหญ่ เคลียร์พื้นที่ให้โล่ง เพื่อที่จะควบคุมเขา ฉันต้องค้นหาไพ่เด็ดที่ซ่อนอยู่ทั้งหมดของเขาให้ได้ เห็นไหมเด็กน้อย ไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้ตัวต่อตัวหรือสงครามขนาดใหญ่ พลังของข้านั้นเหนือกว่าเสือขาวอย่างมากมาย น่าประทับใจจริงๆ ระวังนายท่าน มีความผันผวนของพลังงานอย่างรุนแรงเกิดขึ้นที่ 45 องศาด้านหลังท่าน อะไรนะ การรับรู้ของราชาวิญญาณถูกรบกวนด้วยความกระหายเลือดของเขางั้นหรือ เฉียวอันขึ้นมา เลอหลิน ที่นี่อันตรายนะ ฉันบอกให้เธอช่วยอพยพคนในโรงเรียนแล้วไม่ใช่หรอ ฉันเป็นนักรบระดับทอง และมีชุดเกราะต่อสู้ปีกสีแดงที่พ่อมอบให้ฉัน ฉันไม่ได้เป็นภาระที่ซ่อนตัวอยู่ข้างหลังนายอีกต่อไปแล้วนะ ฉันก็แข็งแกร่งขึ้นเหมือนกัน คำเตือน จำนวนคลื่นกลายพันธุ์เกิน 5,000 ตัวแล้ว ขอแนะนำให้ถอยทัพอย่างเร่งด่วนไปยังตำแหน่งเป้าหมาย เอาละหนีออกไปก่อนแล้วมุ่งหน้าไปยังโรงงานร้างข้างหน้ากันเลย จับไว้ให้แน่นๆล่ะ ฉันขับเร็วมากนะ รุ่นพี่เฉียวอันคงไม่อยากตกลงกลางทางหรอกใช่ไหม พวกกลายพันธุ์พวกนี้ไม่มีวันหมดจริงๆ หือ นั่นเฉียวอันใช่ไหม และคนที่กำลังขับรถอยู่ นั่นใช่เด็กจากตระกูลเหยาหรือเปล่า ไอเด็กเลือกขอนี่ กองทัพสัตว์ร้ายกำลังบุกเข้าเมืองแล้ว แกยังกล้าไปจีบสาวอยู่อีก ทิศทางนั้นดูเหมือนพวกเขากำลังมุ่งหน้าไปที่โรงงานร้าง ไทเกอร์บอลเปิดใช้งานการรบกวนสัญญาณเต็มรูปแบบ ชายร่างใหญ่คนนั้นอยู่ข้างในนี้เอง เจอแล้ว นั่นแหละกล่อง ตามข้อความที่พ่อของฉันบันทึกไว้ในโรงเตี๊ยม สิ่งที่อยู่ข้างในนั้นคือกุญแจ เสี่ยวอัน ค่าพลังงานที่วัดได้สูงผิดปกติ ตามข้อความที่พ่อของฉันบันทึกไว้ในโรงเตี๊ยม กุญแจเทอร่าน่าจะอยู่ในกล่องนั้น ฉันเกรงว่าพลังการต่อสู้ของมันจะถึงระดับทองแล้ว เร็วเข้าก่อนที่มันจะตื่น เฮ้ เจ้าตัวใหญ่ ราชาวิญญาณ เร็วเข้า ควบคุมไวรัสโลหะเฉียว ภายในร่างกายของมันเพื่อรบกวนจิตสำนึกของมัน จากนั้นควบคุมร่างกายของมันเพื่อส่งกล่องให้ สัตว์กลายพันธุ์ระดับทองตัวนี้มีพละกำลังมหาศาลจริงๆ แต่ด้วยไวรัสของราชาแห่งวิญญาณที่กำลังกัดกร่อนร่างกายของมันกำลังจะระเบิดในไม่ช้า ไวรัสนั้นสามารถฆ่ามันได้ถึง108วิธีแตกต่างกันออกไป แผลหายแล้วงั้นหรอ เป็นไปได้อย่างไร เสี่ยวอัน กล่องนั้นบรรจุพลังงานบริสุทธิ์อันทรงพลัง การโจมตีของไวรัสที่ควบคุมโดยราชาวิญญาณนั้นถือว่าปนเปื้อน ดังนั้นพลังงานจึงชำระล้างและรักษาความเสียหายในทันที ใช่แล้ว ไม่ใช่ว่าฉันอ่อนแอหรอก แค่คุณสมบัติของฉันกำลังถูกหักล้างต่างหาก บ้าเอ๋ย คำเตือน พลังงานสูง การโจมตีนี้เป็นปืนใหญ่พลังงานบริสุทธิ์ สามารถทำลายล้างคู่ต่อสู้ระดับทองได้อย่างง่ายดาย ในเมื่อไวรัสไร้ประสิทธิภาพ งั้นข้าจะปะทะโดยตรงกับพลังแห่งการชำระล้างนั่นเอง ราชาวิญญาณจงสลายไปซะ เสือขาวเปิดใช้งาน เสือขาวโล่ศักดิ์สิทธิ์ เลอหลิน มันต้องพึ่งพากล่องนั้นทั้งหมด เพื่อฟื้นฟูตัวมันเอง ถ้าฉันจะจับมันได้ ต้องจำกัดการเคลื่อนไหวของมัน แม้เพียงเสี้ยววินาทีก็ตาม ปล่อยให้เป็นหน้าที่ฉันเอง เสี่ยวอัน ฉันจะไม่ทำให้นายผิดหวังแน่นอน ชุดเกราะรบปีกสีแดงเพลิง โซ่เปลวไฟ อยู่นิ่งๆให้ฉันหน่อย เยี่ยมมากเลย เป็นไปตามที่คาดไว้ พลังของเสือขาวสามารถหยุดการงอกใหม่ของมันได้ เข้าใจแล้ว ขอบคุณมากเลอหลิน เยี่ยมจริงๆ เสี่ยวอัน เราชนะแล้ว นี่คือต้นกำเนิดของคลื่นกลายพันธุ์ใช่หรือไม่ ใช่แล้ว นี่แหละคือสิ่งที่ฉันคิด ฉันไม่เคยคาดคิดมาก่อนเลยว่าจะมีใครเอาไปสร้างมนุษย์กลายพันธุ์จริงๆ มนุษย์กลายพันธุ์ธรรมดาที่ติดเชื้อไวรัสโลหะเฉียว จะกลายเป็นมนุษย์กลายพันธุ์ระดับต่ำที่ถูกขับเคลื่อนด้วยการกระหายเลือดเพียงอย่างเดียว มีเพียงมนุษย์กลายพันธุ์ระดับ 5 ขึ้นไปเท่านั้น ที่มีสติปัญญามากพอที่จะจัดระเบียบและควบคุมคลื่นมนุษย์กลายพันธุ์ได้ ฉลาดหลักแหลม เป็นการทำงานเป็นทีมที่ยอดเยี่ยมจริงๆ สมกับที่เป็นลูกชายของเขาจริงๆ หยานเจิ้น ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ เสี่ยวอัน